ที่หัวเฉียงเป่ย ย่านการค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในเมืองเซินเจิ้น มีสินค้าอัจฉริยะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอุ ปกรณ์แปลภาษาแว่นตาอัจฉริยะ
A I 鼠标也是直接对着它说，然后它可以形成我们想要的
เมาส์อัจฉริยะ ของเล่นอิเล็ กทรอนิกส์ที่ล้วนดึงดูดความสนใจลูกค้า
P P T 啊，或绘图啊，或者写一篇文章。都去年的话，A I 产品的话，相当于就是两到三款而已。
เขาบอกว่า เมาส์เอไอสามารถทำตามคำสั่งเสียงของผู้ใช้ได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอ
今年的话，几乎大部分都有带。
วาดภาพ หรือแม้แต่เขียนบทความ เมื่อปีที่แล้วมีสินค้าเพียง สองถึงสาม รายการที่มีฟังก์ชัน เอ ไอ แต่มาปีนี้แทบทุกอุปกรณ์มีเอไอ
吹风机也有 A I 的功能
ติดตั้งมาด้วยแม้แต่เครื่องเป่า
了，现在慢慢的就是都以A I 为主了。
ผมก็มีฟังก์ชัน เอ ไอ การบูรณาการโมเดล เอ ไอ ขนาดใหญ่เข้ากับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แบบเดิม กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ตัวอย่างเช่น หูฟังไร้สายอัจฉริยะ ที่เปิดตัวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา กลายเป็นสินค้ายอดนิยมในทันที บางร้านในตลาดหัวเฉียงเป่ยมียอดขายสูงถึงหลายร้อยชิ้นต่อวัน
今年呃同比去年的同一个日呃时间段，我们的上增达到了百分之
เขาบอกว่า ปีนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
呃一百八十八以上，都属于 A I 学习器。
ทั้งหมดเป็นเพราะ เอไอ แม้ตลาดจะอยู่ในช่วงเฟื่องฟู แต่ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมมองว่าการแสวงหาการเติบโตระลอกสอง กลายเป็นโจทย์เร่งด่วนของบรรดาบริษัทเทคโนโลยี
各种各样的电子仪器的需求
ผู้บริหารบริษัทเซินเจิ้นหว่าเฉียงอินดัสเทรียลอธิบายว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับนานาชาติและอุตสาหกรรมภายในประเทศต่างหันมาใช้เอ
都可以在我们这儿看得清楚。我们现在能观察到，无论是海外的这些大厂，还是国内的各行各业，
ไอ กันอย่างเต็มที่ ความร่วมมือกับลูกค้าด้านเซิร์ฟเว
都在全力的拥抱A I。
อร์โอ ดี เอ็มการประมวลผลสมรรถนะสูงเติบโตต่อเนื่องเพียงครึ่งปีแรก
啊，我们公司也不例外，与服务器的O D M、高性能计算、
การเติบโตหลายด้านพุ่งสูงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
数据中心电源、多模块等领域的客户
เมื่อเทียบกับปีก่อน
合作规模是持续增长的。上半年的增量啊。